เมื่อปะการังตายสัตว์น้ำใต้ทะเลมันก็อยู่ไม่รอดค่ะ สุดท้ายระบบนิเวศพังกลายเป็นสุสานใต้ทะเล พักนี้เราได้ยินกันบ่อยมากนะคะปะการังฟอกขาว แท้ที่จริงแล้วมันคืออะไร เราได้แต่เห็นภาพปะการังกลายเป็นสีขาว แล้วมันเกิดจากอะไร หรือมันส่งผลยังไงกับเราและกับโลกใบนี้ อย่างที่เรารู้ค่ะ ตอนนี้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น เราเจอกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลกแบบสุดขั้ว นอกจากโลกร้อนแล้ว ยังใช้คำว่ามหาสมุทรเดือด ก็เลยทำให้เกิดวิกฤตปะการังฟอกขาว องค์การบริหารมหาสมุทรและชั้นบรรยากาศแห่งชาติออกมาประกาศนะคะว่าตอนนี้บนโลกเรากำลังเจอกับวิกฤตปะการังฟอกขาวเป็นครั้งที่ 4 ในประวัติศาสตร์ กินพื้นที่ 3 มหาสมุทรไม่ว่าจะเป็นมหาสมุทรแปซิฟิก แอตแลนติก แล้วก็อินเดีย ครอบคลุม 54 ประเทศ และหนึ่งในนั้นประเทศไทยเราก็เจอเหมือนกันค่ะ แล้วแท้ที่จริงปะการังฟอกขาวมันคืออะไร เขาเรียกกันว่า coral bleaching ค่ะ อย่างที่เราเห็นในภาพปะการังกลายเป็นสีขาวจั๊วะเลย ปกติแล้วเราจะเห็นปะการังเป็นสีต่างๆ ค่ะ สีแดง สีเขียว สีน้ำตาล นั่นเป็นเพราะสาหร่ายชนิดหนึ่งชื่อว่าซูแซนเทลลี่ สาหร่ายชนิดนี้มันจะเกาะอยู่ตามปะการัง อาศัยอยู่ด้วยกันแล้วก็เกื้อกูลต่อกันค่ะ พูดง่ายๆ มันทำหน้าที่ ส่งผลดีกับปะการัง แล้วก็เอาประโยชน์จากปะการังมาใช้ นั่นคือตัวมันจะสังเคราะห์แสง แล้วก็จะปล่อยแร่ธาตุให้กับปะการังใช่ไหมคะ ในขณะเดียวกันมันจะไปดูดพวกของเสียมาจากปะการัง เพื่อเอามาใช้สร้างอาหารให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าไนเตรตหรือว่าฟอสเฟต มันก็เอามาใช้ประโยชน์กับตัวมันเอง ทีนี้ปัญหามันเกิดเมื่อโลกร้อน อุณหภูมิของน้ำสูงขึ้น ซูแซนเทลลี่อยู่ไม่ได้ค่ะ ที่สุดก็ต้องละทิ้งออกไปจากตัวปะการัง พอซูแซนเทลลี่มันไม่อยู่ปะการังก็เลยกลายเป็นสีขาวอย่างที่เราเห็น แล้วก็เลยถูกเรียกว่าปะการังฟอกขาว เหลือเพียงแค่หินปูนสีขาว มันนำมาสู่คำถามว่าเมื่อปะการังฟอกขาวแล้วมันฟื้นตัวได้หรือไม่ จริงๆฟื้นตัวได้นะคะ เมื่อไหร่ที่อุณหภูมิของน้ำกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ปะการังเหล่านี้มันจะสามารถกลับมาฟื้นตัวได้ เพราะสาหร่ายซูแซนเทลีก็กลับมาเกาะปะการัง นี่คือตามธรรมชาติของมัน แต่อย่างที่บอกค่ะ ปัญหาตอนนี้มันร้อนต่อเนื่อง เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงอย่างสุดขั้วของสภาพภูมิอากาศโลก โลกร้อนมหาสมุทรเดือด นักชีววิทยาใช้คำว่าณตอนนี้ถ้าเทียบแล้วเนี่ย มันเหมือนเกิดไฟป่าอยู่ใต้น้ำค่ะ ความร้อนมันร้อนต่อเนื่อง ปะการังถูกกดดันให้มันเครียดอยู่ตลอดเวลา มันแทบไม่มีเวลาพัก ไม่มีเวลาให้ได้ฟื้นตัว เชื่อไหมคะว่าอุณหภูมิน้ำในทะเลไทยเราเนี่ย 34-35 องศาเซลเซียส มันร้อนมากที่สุดมันก็ทนไม่ไหว แล้วอย่างที่บอกค่ะ ระบบนิเวศวิทยาที่อยู่ใต้มหาสมุทรก็จะล้มลง แนวปะการังที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือ Great Barrier Reef ที่ออสเตรเลียค่ะ ทอดตัวยาว 2,300 กิโลเมตร กินพื้นที่ 345,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่แล้วก็สวยที่สุดในโลก ปรากฏว่านักวิจัยก็ลงไปสำรวจดู ไปดูจุดที่เกิดปะการังฟอกขาว 3,000 จุดลองสุ่มไป เจอปะการังฟอกขาวไปมากถึง 1,080 จุด พอไปเก็บข้อมูลแล้ว Great Barrier Reef เหลือปะการังที่มันยังมีชีวิตอยู่แค่ 10% เท่านั้น ย้อนกลับมาดูทะเลไทยค่ะ อาจารย์ธรจะคอยรายงานอยู่ตลอดเวลาสถานการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้น ทะเลไทยของเราเหลือปะการังที่ยังมีชีวิตอยู่ 23% เท่านั้นนะคะ หนักหนาสาหัสเหมือนกัน ในขณะที่ฝั่งของอ่าวไทยเรา หาดเจ้าหลาวที่จันทบุรี เกาะเต่า หรือว่าจะเป็นเกาะหมากที่จังหวัดตราด เจอปะการังฟอกขาวไปแล้วอย่างน้อย 30-50% ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าอุณหภูมิมันยังสูงต่อเนื่องแบบนี้ มีโอกาสไหมที่ปะการังมันจะกลับมาฟื้นตัวได้ ปัญหานี้มีวิธีแก้อย่างเดียว นั่นคือคุณต้องหยุดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั้งหมดในทันที เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ความรับผิดชอบของใครคนใดคนหนึ่งหรือประเทศใดประเทศหนึ่งค่ะ มันเป็นหน้าที่ของเราทุกคนบนโลกใบนี้ค่ะ ติดตามเรื่องราวดีๆจาก nippononline ทาง dummiestv Thailand กันได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กด subscribe กันเอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณบรรยากาศร่มรื่นสวยงามแบบนี้จากร้านบ้านก้ามปู Tropical Cafe พบกันใหม่สัปดาห์หน้า บ๊ายบายค่ะ